ต้นที่จับนี้นะคะ คือต้นแม่ ต้นแม่เขาใบแห้งนะ แล้วก็ ใบเน่านะคะ อันนี้ค่ะ ใบเน่า ใบแห้งแล้วก็ใบเน่า ก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรเนาะ ช่วงนี้ลิ้นมังกรปลูกยากมากเลย แห้งแล้วก็เน่านะคะ แต่ขณะเดียวกันที่ใบแม่ไอ้ต้นแม่เขาแห้งแล้วเน่าเนี่ย เราก็ตัดต้นแม่เขาเอาใบทิ้งไปนะคะ เนี่ยเน่าแบบนี้นะคะ เราทิ้งไปเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาไว้นะคะ พอเราไม่ได้เอาต้นแม่ไว้นะคะ เขาก็มีทายาทนะคะ อันนี้มีลูกมา1ต้น2ต้น3ต้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ต้นแม่น่ะเขาเน่าแล้วนะคะ แต่ว่าเขามีลูกให้เราเนี่ย3ต้นนะคะ ส่วนก็ยังถือว่าเราได้อยู่นะ ไม่สูญเสียอะไร เพราะว่าอันนี้คือต้นลูกที่แตกมาจากหน่อของแม่จริงๆนะคะ ไม่ได้มาปักไว้